สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคย เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะพามาอัปเดตนะคะ รถโซน A ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากมาทดลองขับอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ ใครมาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามทางได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาถึงหน้าร้านแล้วติดต่อหาเซลล์ลูกหมูได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูแลให้อย่างดีเลยนะคะ วันนี้นะคะพามาอัปเดตรถนะคะ ฝั่งโซน A กันเนาะ ตรงนี้นะคะจะเรียกว่าเป็นโซน A นะคะของหน้าบริษัทเพชรยนต์นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเรียกว่าโซน B นะคะ แล้วก็ตรงป้ายเพชรยนต์ซ้ายมือจะเรียกว่าโซน C นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพามาอัปเดตโซน A กันสักนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากไม่ได้อัปเดตโซนนี้นานมากเลยนะคะ มีรถเข้ามาใหม่เยอะมากๆเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากออกรถไว้ใช้ช่วงปีใหม่ อยากกลับบ้านปีใหม่ มีรถไปให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้ภาคภูมิใจนะ ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่ารถสวยทุกคันนะคะ เป็นรถเกรด A การันตีโครงสร้างให้นะคะ รถที่เพชรยนต์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเป็นเครื่องตัดต่อกอไม้แน่นอนนะคะ ไว้วางใจได้เลยนะคะ และยิ่งเป็นพนักงานประจำนะคะ รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมมีสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะสามกลุ่มอาชีพนี้นะคะ รายได้สองเท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบค่ะพี่ไม่ต้องใช้คนค้ำเลย แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆนะคะ ขอมีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็นะคะมีรายได้สองเท่าของค่างวดเนาะแล้วก็ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโร สามารถทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะ ปีเนี่ยอาจจะลึกหน่อยนะคะ แต่ว่าราคาดีมากๆเลย แล้วก็ผ่อนสบายมากๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Mitsubishi นะคะ คันนี้เป็น Space Wagon เครื่อง สองจุดสี่ ตัว ไมวิกนะคะ รถปี สองพันเจ็ด นะ คันนี้เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น โลกับราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ๆนะคะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ ผ่อนได้สบายๆเลยไม่เกิน ห้าพัน นะ ได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งไปใช้งานเลยนะคะพี่ๆ ภายในคันนี้นะคะ บอกก่อนว่านะคะ สวยหรูมากๆเลยได้เบาะหนังทั้งคันเลยนะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะพี่ๆ ได้เบาะหนังนะคะ ออกเป็นสีเทาๆเนาะ คันนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของหน้าจอ Android ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เกียร์ออโต้เนาะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power แบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีจอกลางตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่ง แล้วก็สามารถพับเบาะได้ คันนี้ผ่อนไม่เกิน ห้าพัน พี่ๆนะคะ ถ้าสนใจพี่ๆทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย ไฟท้ายเดิมโรงงานค่ะพี่ไม่มีรอยเหลืองไม่มีรอยแตกทะเบียนได้เลขสามตัวแบบนี้สวยๆเลย ตัว Space Wagon นั่นเอง เครื่อง สองจุดสี่ ไมวิกนะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ หนึ่งแส นเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ๆสวยงามนะ ผ่อนได้สบายๆชิวๆเลยนะคะรถครอบครัวพร้อมใช้งานนะถึงปีจะเก่าแต่ว่าการใช้งานยังดีเยี่ยมอยู่นะคะไว้วางใจได้เลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คันที่สองเลยคันนี้นะคะเป็น โตโยต้า ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะคันนี้นะคะได้ตัว Black Roof ด้วยนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ได้เป็นตัว Hybrid ด้วยนะคะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันแล้วเรียบร้อยคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน รถปี สิบเก้า เลขไมล์ แปดหมื่น โลนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยงามมากๆมีไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกคู่ล่างให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันสักนิดหนึ่งสำหรับคันนี้เนาะ อ่ะสำหรับคันนี้นะคะภายในจะได้ในส่วนของเบาะหนังนะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะพวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control นะคะพี่ๆเลขไมล์ แปดหมื่น โลนะมีจอ Android ให้ Air Auto เกียร์ Auto ค่ะคันนี้เบรกหูไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นรถห้าที่นั่งค่ะพี่ น่าใช้งานมากๆแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะเป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะคะป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะสวยงามสุดๆไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่รถกระบะกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวได้นะคะคันนี้ฟรีดาวได้เลยนะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เนาะคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส รถปี สิบเก้า ไมล์ หกหมื่นแปดพัน โล ได้สี่ประตูตัวเตี้ยคันนี้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลยนะคะมีแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเอาใจวัยรุ่นทำกินนะคะภายในนะคะจะได้ในส่วนของเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะพี่ๆนะได้เป็นเกียร์ธรรมดานะเป็นหก speed ค่ะพี่พวงมาลัย power มีให้ครบเลยคันนี้ฟรีดาวได้นะยอดจัดล้นๆเลยนะคะถ้าสนใจทักมาได้เลยนะคะเรามาดูข้างๆกันนะคะคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะคะเป็น Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า ตัว อาร์ เอส นะคะคันนี้นะคะได้ในส่วนของปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ ห้าหมื่น ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ได้รถเจ็ดที่นั่งพร้อมใช้งานค่ะพี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอะรถล็อกไม่เป็นไร คันนี้ถ้าสนใจอยากดูภายในพี่ๆสามารถทักหาลูกหมูได้เลยนะคะสามารถทักหาลูกหมูได้เลยนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูคันแจ่มๆกันดีกว่า คันนี้สีแจ่ม นะคะสะดุดตาสุดๆไปเลยนะคะเดี๋ยวลูกหมูพาไปนะคะ นี่เลยนะคะเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันค่ะพี่ๆคันนี้นะคะเป็นตัว โตโยต้า ซี เอช อาร์ นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid High เหมือนกันนะคันนี้ได้ Black Roof หลังคาดำตัวรถได้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน รถปี สิบเก้า ไมล์ หกหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ คันนี้นะ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะคะได้เบาะเหมือนกันเลยนะคะเบาะหนังพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้แล้วเรียบร้อยเลขไมล์น้อยด้วยนะสำหรับคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะคะพี่ๆสวยงามค่ะพี่สวยงามน่าใช้มากๆเลย สีน้ำเงินนะคะสำหรับใครถูกโฉลกกับสีน้ำเงินแนะนำเลยคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ รอบตัวรถเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ หรือใครชอบสไตล์แบบใหญ่ๆนิดนึงนะคะ ก็จัดคันนี้เลยนะคะ โตโยต้า Veloz ค่ะพี่ คันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Premium รถปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์หกหมื่น นะ เลขไมล์หกหมื่น ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะ ได้ตัวพรีเมียมเลยนะพี่ๆนะ คันนี้ภายในนะคะ จะได้ใน โอ้โห โคตร วี ไอ พี พี่ๆนะ ได้เบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คอนโซลภายในนะคะ ก็จะมีจอ Android Air Auto Gear Auto ปุ่ม Push Start นะคะ กุญแจ keyless ให้พวงมาลัยได้เป็น multifunction แบบนี้เลยค่ะพี่นะ คันนี้นะคะ แล้วก็ เกียร์ออโต้เบรกโฮไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้สวยหรูดูแพงสุดๆไปเลย นะ ใครมองหา Veloz ไว้ใช้งานแล้วราคาดีๆแบบนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ คันนี้ได้ตัวพรีเมียมไปใช้งานพี่ๆค่ะ กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ด้านท้ายเนี่ยได้ไฟท้ายเดิมโรงงานได้ทะเบียนตามนี้ไปเลยนะ สองสองหกแปด นะคะ สวยงามคุ้มค่าน่าใช้ค่ะพี่ๆ ถ้าสนใจรีบจับรีบจองมาเดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะ รถเรานะคะ มีให้เลือกมากมายพี่ๆดูได้เลยนะคะ มีให้เลือกมากมายหลากหลายรุ่นเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนมองหารถไว้ใช้กลับบ้านปีใหม่นะคะ ออกรถเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลย สนใจคันไหนรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง นะคะ วันนี้นะคะ ลูกหมูก็ขอตัวลาไปก่อนสนใจคันไหนรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ มาหาลูกหมูไม่มีผิดหวังค่ะพี่ช่วยทุกคันดันทุกเคสมีของแถมให้ฉ่ำทุกโปรนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าทุกคนได้เท่าเทียมกันแน่นอนนะคะ สนใจทักหาลูกหมูได้เลย วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ